สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้หนูนิดกะมาสับหัวมันค่ะพี่น้อง สับหัวมันให้พี่น้องเบิ่ง สับหัวมันไว้ตากแดดแหมค่ะ สิเอาไว้ถ้าให้งัวกินค่ะ สิผสมกับฮำเพื่อเป็นอาหารเสริมไว้ให้งัวค่ะพี่น้อง หัวมันนี่กะหนูนิดไปเก็บมาจากป่ามันแหมค่ะ ที่ว่าเขาเจ้ากู้มันขึ้นแล้ว เขาเจ้าเอาบ่หมดแหมค่ะ เขาเจ้าบ่เอา ก็เลยไปเก็บมาเนาะค่ะ มาสับไว้ถ้าให้งัว ก็สิเพื่อที่ว่าได้เป็นการประหยัดต้นทุนแหมค่ะพี่น้อง บางเทื่อเราซื้อหัวอาหารมันก็ราคาแพงเนาะค่ะเนาะ ก็มาเติมๆ กันไป ตั้งแต่ซื้อฮำก็พอแฮงแล้วแม่นบ่ค่ะ ตั้งแต่ซื้อฮำก็หลายบาทแล้ว ถุงหนึ่งสอบหนึ่งก็เลย อันนี้ก็ไปเอามาเพื่อที่ว่าเสริมๆ กันไปค่ะ เพื่อสิได้ประหยัดต้นทุนเรา ตากให้มันแห้งค่ะพี่น้อง เพื่อที่ว่าคล้ายๆ ว่ามันสิมียางแม่นบ่ค่ะ บ่ให้งัวกิน แบบว่าถ้างัวกินแล้วสิท้องอืดแหมค่ะ ถ้ามันบ่แห้ง ก็เลยตากไว้เพื่อที่ว่าสิให้มันแห้ง แล้วเอาไปผสมกับฮำแหมค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้พี่น้องก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้หนูนิดชิลแหน่เด้อค่ะ เมื่อคลิปจบแล้วก็เลย เพื่อที่ว่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อค่ะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ